เหนื่อยนะ แต่เราต้องสู้ ชีวิตต้องเดินทางอีกไกล เนินที่สูง ก็เหมือนอุปสรรคของคน เราต้องข้ามผ่านมันไปให้ได้ มันเป็นเรื่องธรรมดา ที่มนุษย์ทุกคน ต้องผ่านอุปสรรค นักรบ ต้องรอจังหวะ ต้องรอโอกาส ต้องอดทน ถึงจะชนะ ผมป่วย ผมทรมาน ผมต่อสู้มาเป็นปี แล้วผมจะต้องผ่านมันไปให้ได้ ตราบใดที่ตะวันยังไม่สิ้นแสง โอกาสย่อมมีเสมอ